อ่าสวัสดีครับ สวัสดีสำหรับพี่น้องชาวเครอปอะไหล่รถยนต์ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เนี่ย ก็มีตัวสินค้าใหม่นะครับที่อยากจะมารีวิวหรือว่ามานำเสนอ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็คือจะเป็นตัว วาล์วน้ำนะครับของ ผลิตภัณฑ์นะครับยี่ห้อ MAHLE นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นงานนำเข้านะครับ ที่มาจากประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งในตัวสินค้าเนี่ยก็จะระบุว่า made in Germany นะครับผม ก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะสำหรับรถยุโรปนะครับ ให้ดูสินค้ากัน ชัดๆใกล้ๆนะครับ งานคุณภาพจากเยอรมันนะครับผม ก็สำหรับตัว ผลิตภัณฑ์วาล์วน้ำยี่ห้อ MAHLE รุ่นนี้นะครับ ก็ จะใช้กับรถรุ่น Scania นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ของแท้ก็จะมีในลักษณะนี้นะครับ เป็นตัว original นะครับ ก็สำหรับใครที่ ต้องการวาล์วน้ำรถยนต์นะครับสำหรับรถยุโรป หลายๆรุ่นเนี่ย ทางเราก็มีจัดจำหน่ายหลายรุ่นนะครับสำหรับ รถยุโรป ก็หากใครนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่รับชมรีวิวสินค้าจากทางเครอป อะไหล่รถยนต์ของเราครับ สวัสดีครับ